ทารกช่วงแรกเกิดใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเป็นระยะเวลานานๆจะเป็นอันตรายกับลูกไหม เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึงการที่ลูกของเรานะคะ โดยเฉพาะช่วงแรกเกิดใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเป็นระยะเวลานานๆ หรือใส่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเป็นอันตรายใดๆไหม ลูกของเรานะคะ ตั้งแต่แรกเกิดเลยสามารถใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ส่งผลอันตรายใดๆกับลูก แต่คุณแม่จะต้องเฝ้าระวังเรื่องของความอับชื้น การหมักหมมนะคะ ควรที่จะเปลี่ยนบ่อยๆ ไม่แนะนำให้ใส่นานๆ คุณแม่ควรเปลี่ยนผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้ลูกนะคะ ทุก สองถึงสาม ชั่วโมง หรือว่าทุกครั้งที่ลูกมีการขับถ่ายอุจจาระ หรือทุกครั้งที่มีการเปียกชื้นของผ้าอ้อมเยอะนั่นเอง แล้วก็หลังจากที่ทำความสะอาดนะคะ ใส่ผ้าอ้อมผืนใหม่ ควรที่จะทำความสะอาดอวัยวะของลูกนะคะ แค่ล้างด้วยน้ำเปล่าเช็ดให้แห้ง ไม่จำเป็นต้อง ต้องล้างด้วยน้ำสบู่ทุกครั้ง น้ำเปล่าเช็ดให้แห้ง แล้วก็ค่อยใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปผืนใหม่ ไม่แนะนำให้ทาแป้งหรือทาโลชั่นใดๆบริเวณที่จะใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูป เพราะมีโอกาสทำให้หมักหมมแล้วก็อับชื้นมากขึ้นนั่นเอง หากเราปล่อยให้ลูกของเรานะคะ แช่ปัสสาวะหรืออุจจาระนานๆ ก็มีโอกาสที่ทำให้เกิดผื่นแพ้อับชื้นได้ง่ายมากๆเลย การใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเป็นระยะเวลานานๆ หรือใส่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ได้ส่งผลทำให้ลูกขาโก่งแต่อย่างใด ซึ่งเป็นความเชื่อที่เข้าใจกันผิดนะคะ โดยเฉพาะคนโบราณจะเชื่อว่าใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปตลอดทั้งวันทั้งคืน ส่งผลทำให้ลูกขาโก่ง ไม่เกี่ยวกันนะคะ ลูกของเราจะขาโก่งในช่วงแรกเกิดเนี่ยจะพบได้ เพราะว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์ก็จะอยู่ในท่างอขา จำกัดด้วยมดลูกที่แคบ จำกัดด้วยพื้นที่ ลูกก็ต้องงอขา เมื่อช่วงแรกเกิดนะคะ เด็กก็จะมีขางอหรือขาโก่งบ้าง อันนี้คุณแม่ไม่ต้องวิตกกังวลจนเกินไป แต่หาก สอง ปีขึ้นไปแล้ว ลูกยังเดินขาโก่งนะคะ ยืนขาไม่ตรง อันนี้ควรที่จะพาลูกไปพบแพทย์นั่นเอง แล้วก็ การหากลูกของเราเกิดผดผื่นอับชื้นหรือผื่นผ้าอ้อม ควรที่จะใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเป็นบางครั้งจะดีกว่า หากลูกนอนนานๆนะคะ อาจจะใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปได้ แต่ถ้านอนกลางวันช่วงสั้นๆ ก็อาจจะเป็นใส่กางเกงหรือผ้า ผ้าอ้อมธรรมดาก็จะดีกว่า จะช่วยลดเรื่องของการเกิดผดผื่นอับชื้นได้ดี สรุปแล้วนะคะ เราสามารถใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ควรจะเปลี่ยนบ่อยๆ เปลี่ยนทุกครั้งที่ขับถ่ายอุจจาระนั่นเอง ตอนนี้โค้ชเปิดคอร์สออนไลน์สอนคุณแม่ดูแลครรภ์สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ และก็คอร์สออนไลน์คุณแม่ดูแลลูกสำหรับคุณแม่ที่ไม่มีความรู้และก็ประสบการณ์ในดูแลในการดูแลลูก หากอยากให้โค้ชดูแลให้นะคะ ส่วนตัวก็สามารถ inbox เข้ามาได้ในเพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็ก สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ